สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 แล้วนะ วันนี้เดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลยนะคำนวณกัน ไส้แตกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน แล้วก็แถมฟิสิกส์อนุภาคไปอีกข้อหนึ่งด้วยเนาะเราลองดูนะครับ เช็ค concept กัน ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับ เนื่องจากเรายังไม่มี แถบ Community นะครับ จึงจะขอทำ100 Day Challenge ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับ มีเฉลยข้างหลังนะฮะ ตอนนี้100 Day Challenge นะครับ อัพขึ้น 3 ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก retweet กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ